สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูต้มพะโล้หมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นสมพรก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้ว เอาชิ้นแค่นี้พอนะคะ ไม่เอาชิ้นใหญ่ แล้วก็มีเต้าหู้ อันนี้สมพรทอดแล้วนะคะ เต้าหู้3แผ่นนะคะวันนี้ แล้วก็จะมีไข่ไก่นะคะนำไปต้มแล้วก็นำมาแกะเปลือกออก อันนี้จะแกะไม่ค่อยออกนะคะ ไข่จะเป็นไข่ใหม่นะคะ แกะยากมากเลย อันนี้จะเป็นกระเทียม แล้วก็รากผักชี แล้วก็พริกไทยนะคะ ตำ นี่จ้า เราก็มา ทำการ นี่นะคะ ผัดหมูสามชั้นก่อนนะคะ จะผัดคล้ายๆแบบว่าเจียวเอาน้ำมันออกนิดหน่อยนะคะสำหรับ หมูสามชั้นนะคะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ การผัดแบบนี้นะคะ จะทำให้หมูสามชั้นไม่ค่อยมันนะคะ เอาน้ำมันออกเล็กน้อย นี่ก็เป็นสูตรการต้มพะโล้ของสมพรนะคะ ต้มแบบ ในแบบสมพรนะคะ ใครจะทำตามก็ได้นะคะ นี่จะต้มพะโล้หมูสามชั้นนะคะ วันนี้ เราก็เจียวหมูสามชั้นให้น้ำมันออกเล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ เจียวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็เอาน้ำมันออกไปแล้วนะคะ อันนี้เหลือไว้เล็กน้อยนะคะ นี่สมพรเจียวในกระทะ เราจะไป ต้มกันในหม้อนะคะ ก็ใช้หม้อนะคะ นี่จ้า เราก็เจียว เครื่องปรุงนะคะ อันนี้ก็จะมีไอ้นี่เลย รากผักชีกระเทียม แล้วก็พริกไทย เราก็เจียวให้หอมนะคะ ต้มพะโล้เมนูที่เชื่อว่าหลายๆคนชอบกินกันนะคะ ต้มข่าหมูพะโล้ก็ได้ ใช้หมูสามชั้น ใช้กระดูกหมู ขาหมู แล้วแต่ว่าใครสะดวก หรือชอบกินแบบไหนนะคะ นี่จ้า ก็นำหมูสามชั้นนี้นะคะ มาผัด นี่นะคะ นี่เอาไปเจียวแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะหมูแบบนี้นะคะ ผัดไปให้หอมเลยนะคะ เราจะมาปรุงรสกัน สมพรใช้ คนมือเดียวนะคะ อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ก็จะ ไม่ค่อยถนัดนะคะ ตรงนี้จะตั้งกล้องไม่ได้นะคะ เตานี้นะคะ ใส่ซอสปรุงรสลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยนะคะ ประมาณ2ช้อน กะเอานะคะ สมพรไม่ได้ตวงนะคะ ใช้กะเอาดีค่ะ เราก็ ผัด คนให้เข้ากันนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลย ต้มพะโล้หมูสามชั้น อันนี้จะเป็นผงพะโล้ที่สำเร็จรูปมาแล้วนะคะ สมพรก็ซื้อมาแบบ ผงแบบนี้นะคะ เราใส่ก่อนเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลังนะคะ นี่หอมหอม น่ากินมากๆเลย นี่นะคะ เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ เติมน้ำลงไปเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเติมน้ำทีหลังอีกนะคะ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาล ลงไปนะคะ เราไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เพราะ ผงพะโล้อันนี้เขาจะสำเร็จรูปมาแล้วนะคะ สมพรก็จะชอบหวานอีกนิดนึงนะคะ เราก็เติมน้ำตาลลงไป เราก็ชิมรสนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะปรุงเพิ่มทีหลังนะคะ ถ้า รสยังไม่ได้ ตามที่เราต้องการนะคะ ใส่น้ำตาลเพิ่มนะคะ นี่เดือดแล้วนะคะ มันจะมีฟองขึ้นมาแบบนี้ก็ช้อนฟองออก น้ำพะโล้จะได้ใสๆ น่ากินนะคะ ช้อนออกให้หมดเลยนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าหมูจะสุกนะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ที่เราทอดไว้นะคะ นี่3แผ่นนะคะ นำมาหั่นแล้วก็นำมาทอดนะคะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นการต้มพะโล้แบบสมพรนะคะ ใครต้มแบบไหนเม้นมา บอกมาเล่ากันนะคะ ไข่อันนี้นะคะ สมพรก็นำไปเคี้ยวกับซีอิ๊วดำแล้วนะคะ นำมาต้มเลย แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า หมูแล้วก็เต้าหู้จะนิ่มนะคะ นี่นะคะก็ใช้น้ำประมาณนี้นะคะ ใครชอบน้ำเยอะกว่านี้ก็เติมได้นะคะ นี่จ้าเดือดแล้วนะคะ พะโล้หมูสามชั้นนะคะ ถ้าสีสันยังไม่ถูกใจก็เติม ซีอิ๊วดำลงไปได้นะคะ เพื่อให้น้ำเข้มข้นนี่นะคะ แบบนี้เสร็จแล้วจ้า พะโล้หมูสามชั้นนะคะ วันนี้ไข่4ฟองเต้าหู้3แผ่น แล้วก็หมูสามชั้น2ชิ้นก็ประมาณ ครึ่งกิโลนะคะ นี่เลยจ้า น่ากินนะคะ สีไข่ เมนูแบบสมพรนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมา กินด้วยกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆของสมพรนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ